รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมเต้ยธโนไทยนะครับ และนี่ก็คือรายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนนั่นเองนะครับ โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารายการนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างหลากหลายเลยนะครับ โดยไฮไลท์ของพวกเรานะครับก็คือ ซี พอต เอ๊ะ ซี พอต คืออะไรครับ ซี พอต นะครับก็คือ Cultural Product of Thailand นะครับก็คือ Product ของวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้านี่เนี่ยนะครับก็จะกลายมาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเต้ยพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรา เพราะเรานะครับกำลังจะพาทุกท่านไปที่ชุมชนคุณธรรมวัดค่ายครับไป
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
ต้องบอกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับผมทางโลกเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจัดอันดับให้ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่คุณต้องมาติดหนึ่งในห้าสิบเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญที่แห่งนี้ติดหนึ่งในแปดของทวีปเอเชียด้วยครับ จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Forbes นะครับพระนครศรีอยุธยาคือเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยครับเป็นแหล่งโบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สามารถมองศึกษาย้อนอดีตไปถึงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังมีพื้นที่กว้างขวางที่ก่อเกิดมาจากความแตกต่างทั้งยุคสมัยและวัฒนธรรมที่หลากหลายนั่นเองครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับพระราชวังบางปะอินวิหารพระมงคลบพิตรวัดพระศรีสันเพชร วัดพนัญเชิงวรวิหารวัดชัยวัฒนารามวัดพุทธไทยสวรรค์วัดใหญ่ชัยมงคลตลาดน้ำอโยธยารวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนอีกมากมายครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับบุคคลสำคัญนะครับที่เป็นคนที่ริเริ่มนะครับวัฒนธรรมตรงนี้แห่งนี้เลยนะครับสวัสดีครับคุณแอนครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากทราบจังเลยที่มาที่ไปนะฮะของที่แห่งนี้มันเริ่มยังไง
อืม ค่ะ ด้วยความที่ว่าประมาณปี หกสอง นะคะ ด้วยความที่ว่าพื้นฐานเดิมของพี่แอนน่ะ
ครับ
ไม่ใช่พี่แอนสามีค่ะ คุณลำพูน
ครับ
เป็นช่างจิวเวลรี่มาก่อนค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบพอเราย้ายกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่อยุธยา โดยที่เรามีพื้นฐานเครื่องประดับเนี่ย เอามาทำอะไรให้กับ เป็นสินค้าใหม่ๆ
เนาะ
แล้วด้วยความที่ว่าดอกบัวค่ะ คือพื้นฐานช่างจิวเวลรี่มันมีมาเลย
ครับ
ก็เลยคิดว่าดอกบัวนี่เรามาทำเป็นเครื่องกราบไหว้สักการะบูชา
แล้วทำไมถึงต้องเป็นศิลปะทางด้านพุทธศาสนาแบบนี้ครับพี่อืม
ก็คือง่ายๆน้องคะเราก็จับจุดทางการตลาดนิดนึงแล้วกันนะ
ครับ อืม เนาะ
เพราะว่าคนไทยชอบการกราบไหว้สักการะบูชา
ใช่ไหม
เอออะไรที่เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับสายมูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วช่วงนั้นก็ไอ้ไข่ดัง
ดังพี่
น้องๆลูกค้าพี่ไม่ใช่คนแก่นะคะ น้องๆวัยรุ่นเนี่ยค่ะ นักเรียนนักศึกษาค่ะ เอาไปวางบูชา
มูเตลูกันเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะราคาของแอนจะเริ่มตั้งแต่หลักร้อย
นะฮะ
จุดเริ่มต้นของพี่อะไรก็คือกระทรวงวัฒนธรรมเลยค่ะขายงานครั้งแรกคือมรดกโลก
โอ้
แล้วก็ได้กับวทจอยุธยา
อืม
ท่านก็ได้ให้เข้ามาเป็นซีพอร์ต ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ดีเลยครับพี่
ค่ะ และทางกระทรวงก็ส่งเสริมออกรายการนู้นรายการนี้ค่ะ
นะก็ได้บอกรายการนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็รายการนี้ด้วย <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแต่ละวิธีเนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย <laughs> เนี่ยเยอะมากเลยครับพี่
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะเริ่มยังไงอ่ะเนี่ยกว่าจะมาเป็นเจ้าดอกบัวแบบเนี้ยอันนี้คือแบนนะ
นี่ น้องเห็นว่าแอนจะมีพิมพ์ก็คือวงกลมไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดออกมาเลยค่ะน้องค่ะ ตัดออกมาเป็นแบบนี้ เราอยากได้เล็กก็คือใบเล็ก อันนี้จะเป็นใบประมาณสองนิ้ว
เออ
แล้วก็สองนิ้วไปเผื่อขอบ
อ่า
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาตี
ครับ
ตีลายค่ะ
อ่า
ตีลายให้เขาเป็นเส้นๆ
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วก็คือก้านของเขาก้านของดอกบัวแอนก็จะเป็นลวดแบบนี้ นี่ค่ะลวด
อ่ะ
แล้วก็มาตัด เอาเอาเล็กกลางใหญ่ก็นิ้วเลยวัดนิ้วตัดแล้วก็มาดัด
อ่าอย่างนี้ออเดอร์เวลามาทีเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีต้องเป็นร้อยเป็นพันนะบางทีนะ
ใช่ค่ะพี่ก็จะส่งไปเลยค่ะ
เออเออ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะกำหนดเขาเลยสี่นิ้วกี่ใบห้านิ้วกี่ใบ
ใช่ป่ะ เออ
สองร้อยใบสองร้อยใบสองร้อยใบ
เนาะ
แล้วพวกนี้เขาก็คือสั่งทำไปทีเดียวเลย
ครับ
ส่วนมากพี่ลูกค้าเขาจะน่ารักมากเลย เขาก็จะให้มัดจำก่อนเลย
ครับ ไอ
เหมือนกับเราเอาเราก็มีทุนไปซื้อของ
แล้วอย่างนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วในส่วนของราคาล่ะครับพี่จะคิดยังไงแบ่งยังไงบ้างครับพี่
คือตอนแรกอะค่ะ แอนจะที่คิดครั้งแรกเลยคือ เราต้องมีตั้งแต่ราคาคนจับต้องง่ายๆ ก็คือหลักร้อยเนี่ยค่ะชิ้นนี้ของแอนจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นองค์วางองค์พระเล็กๆที่วัยรุ่นชอบ อันนี้หลักอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำ
ครับ
ค่ะ ก็คือขอแบบใหญ่พิเศษส่วนตัวนี้คือกำลังคิดไงคะเราต้องดัดแปลงเอาความรู้เดิมเป็นช่างจิวเวลรี่มามาช่วย
อ่าอ่าอ่า อื ม
โดยการที่แต่ก็ยังอิงความเป็นดอกบัวใบบัวอยู่แอนทำมาเป็นสร้อยคอจะเป็นเซตต่างหูแหวนจี้ค่ะ
ครับ ใช้เวลาทำนานไหม
คือพอยิ่งเล็ก ยิ่งเล็กก็ยิ่งทำยากใช่ไหมคะ
มันใช้เวลาเยอะนะอันเนี้ยดูดิ
ใช่ค่ะ อันนี้คือว่าทุกอย่าง handmade หมดคือประมาณเดือนหนึ่งอะพี่แอนถึงเสร็จ
แต่ว่าประมูลแล้วก็ซื้อได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะชิ้นหนึ่งที่อยากแนะนำเลยคือปลาค่ะ
โอ้นี่สวยพี่
แอนจะมีเล็กกลางใหญ่ค่ะ มีไซส์อันนี้คือว่ากว้างอยู่ที่ ห้า นิ้ว
ฮะ
ใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสอง นิ้วฟุตหนึ่ง
ไม้บรรทัดหนึ่งเลยนะนั่นนะพี่
ใช่ค่ะ คืออันนี้อยู่ที่พันห้าค่ะ ตัวละพันห้า
โอเค
ตัวใหญ่สุดจะอยู่ที่หมื่นสองค่ะ
ถ้าอย่างนี้สมมุติว่าหลายๆคนเนี่ย ฟังแบบนี้แล้วอ่ะอยากจะมา ซื้อซีพอตตัวนี้จังเลยต้องทำยังไงต้องติดต่อที่ไหนอยากจะมาที่นี่
ค่ะ แอนจะมีเพจชื่อวิเศษสินค่ะ
วิเศษศิลป์นะครับอันนี้อยู่เป็นเพจ
ค่ะวอแหวะ
Facebook
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม แปด ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด เจ็ด
ครับ
และหรือไม่เลยนะคะ
ครับ
ที่กระทรวงวัฒนธรรมเลยจะมี shop ของ ซีพอต อยู่อะค่ะ
โอเค
แล้วก็เพจ ซีพอต ของกระทรวงวัฒนธรรมอะค่ะ ติดต่อได้หมดเลยค่ะ
ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของพี่แอนก็อยู่ในซีพอตนั่นเองเห็นแบบนี้นะครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับต้องบอกว่าศิลปะบัวทองเหลืองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นซีพอตเนี่ยนะครับของชุมชนคุณธรรมวัดค่ายเลยก็ว่าได้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับมาอุดหนุนกันด้วยละกันนะฮะช่วงหน้านะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีอะไรให้เต้ยติดตามอีกเดี๋ยวรอไปติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ
เป็นซีพอต ค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
สวัสดีครับพี่พีป่ะครับ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีครับพี่พีรยารบกวนหน่อยนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ชุมชนภูเขาทองเนี่ยนะครับแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นที่แห่งหนึ่งเลยนะฮะที่มีการทำปลาตะเพียนใบลานอันนี้ก็คือทำมาหลายปีแล้วเนาะพี่เนาะแต่สุดท้ายผลิตภัณฑ์ก็ออกมาแล้วก็กลายมาเป็นซีพอร์ตของประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วการกระจายงานกันล่ะพี่มีการแบ่งงานแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงครับพี่พีครับ
อ๋อ แบ่งหน้าที่ก็คือทำตามออร์เดอร์
ฮะครับ อ่า
นะคะ แล้วก็ตามที่แต่ละคนมีความถนัด
อ่า
คือปลาตะเพียนพวงหนึ่งเนี่ย ก็กระจายกันทำไป
ร้านนะฮะ ครับ
บางคนก็ทำมาแบบสำเร็จเป็นพวงเลย
อ่า
บางคนก็เขียนลายมาบางคนก็สานมา
อ่า อ่ะแล้ว แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วใบลานเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงเลือกทำเป็นรูปปลาครับ
ชุมชนของเราอยู่ใกล้แม่น้ำมั้งคะ
ครับ
<chuckles> ก็คือจะเห็นปลาตะเพียนว่าย
อืม
คนสมัย ก่อนเขาก็เลยคิดค้นทำ
อืม
เขาให้เด็กเล่นก่อน
อ่ะ
ให้ลูกหลานเล่น
นะ เออ
เป็นรูปตัวปลาก็จะเป็น ใบมะพร้าวหรือว่าใบตอง แล้วทีนี้เขาก็เลย ลองเอาใบลานเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันมีความคงทนก็พัฒนากันมาเรื่อยๆอะน้อง
อ่า อ่าอ่าอ่าเอาแล้วของพี่เนี่ยจุดเด่นและความพิเศษคืออะไรครับพี่
ของพี่ก็จะอยู่ที่ลวดลาย
ลวดลาย
ใช่ การเขียนลวดลาย
มันพิเศษยังไงอ่า
คือให้มันมีความแตกต่าง คือเรามองแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าอันนี้ลวดลายของเรา
เออ
ให้มันเป็นความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด
อืม
ก็คือเป็นลวดลายโบราณสถาน
พอมันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยแน่นอนนะฮะมันก็จะกลายเป็นเรียกว่าของติดไม้ติดมือของฝากนะครับไปสู่คนต่างประเทศเนาะอย่างนี้จริงๆเนี่ยเริ่มมี export ไปบ้างไหม
ก็มีเป็นแบบพ่อค้าคนกลาง
เออใช่ไหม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 
เข้ามาแล้วก็ เอาไปเป็นของฝากบ้าง แล้วก็ไปขายหน้าร้าน
ก็แปลว่าถ้านอกจากที่คนสนใจก็สามารถติดต่อได้ทั้งทางรายการและทางเพจใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะทางถ้าทางเพจเดี๋ยวหน้าร้านมีไหมที่ไหนอะไรอย่างงี้
หน้าร้านเราไม่มีนะคะ มีแต่เพจ
ฮะ
เพจ
อ๋อ
ปลาตะเพียนสารคุณประภาสบายพีรยา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สาม สองค่ะ
ติดต่อได้ทุกช่องทางโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต
ใช่ เปิดทั้งคืน <laughs> ติดต่อได้เลย
รับออเดอร์ตลอดช่วงนี้
รับตลอด
เอออ่ะครับพี่พีครับอยากรบกวนให้ช่วยสอนพิธีกรเนี่ยนะครับ ทำปลาตะเพียนใบลานหน่อยละกันนะฮะ
หนึ่งตัวใช้สองเส้น
นี่ครับอ๋อแล้วก็สอดลากสารเข้าไป
นี่ค่ะ ข้างบนลง
ข้างบนลง
ค่ะ แล้วก็เส้นนี้ เส้นนี้ ทับเส้นนี้ อืม อืม ทำเก่งอะ รอบเดียวเองอะถือว่า
แล้วอย่างนี้นี่ได้กี่คะแนนครับอาจารย์ อาจารย์ให้คะแนนหน่อยครับ
<laughs> ตอนนี้เหรอ เก้าแล้ว
เฮ้ยเก้า
ดึงนิดเดียว
ได้เก้าได้เก้าได้เก้า
เก้าแล้ว
โอ้ยได้เก้าเลยอ่ะเนี่ยคุณ
สิบแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ เอ้ย เป็นไงเท่า
<laughs>
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเจ้าปลาตะเพียนใบลานเนี่ยนะครับก็เลยกลายมาเป็น Cultural Product of Thailand หรือ ซี พอ ที นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พีมากเลยนะฮะที่อุตส่าห์เรียกว่ามาสละเวลานะขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับขออนุญาตถ้าครั้งหน้ามาอีกก็รบกวนแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าความสนุกของรายการเรายังไม่ได้หมดแต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเรียนกันด้วยนะครับแต่ว่าพวกเขาจะมีอะไรรอเราอยู่เดี๋ยวรอติดตามช่วงหน้านะครับ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ เอ๊ะก่อน อย่าเพิ่งโอน รู้ทันกลโกงมิจฉาชีพ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
ชุมชนบ้านเกาะเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โดยอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งที่นี่นะครับ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องของการทำขนมไทยตำรับเท้าทองกี่ม้าแล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราทำอีกเพียบเลยครับ ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หนูนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านของทางเกาะเรียนแห่งนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่หนูจะพาผมทำอะไรบ้างพี่วันนี้รบกวนหน่อยละกัน
จ้ะเดี๋ยวจะพาไปทำขนมไทยที่บ้านป้ามะลิค่ะ
เออนะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำทองหยิบนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทดลองก่อน
อืม
ทดลองหยอดดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราลองเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับน้ำตาลที่เราทำเชื่อมอยู่น้ำเชื่อมอันนี้เราลอยบนน้ำเชื่อม
อ๋อสัดส่วนอะไรก็สำคัญเนาะ
อันนี้จะใช้ไข่แดงล้วน
ครับ
จะไม่ผสมแป้งก็จะตีให้ขึ้นก่อน
อืม ครับ
ให้ขึ้น
อืม
เขาเรียกเม็ดขนุน
เม็ดขนุนอ๋อ
อ่าเม็ดขนุนขนุนถั่ว เม็ดขนุนเผือก
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เม็ดขนุนมันม่วง ตอนนี้คือเราทำนอกเหนือจากเม็ดขนุน
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
ถั่ว ก็จะเป็นมันม่วง
ครับ
อันนี้มันม่วงอร่อยลองชิม
ปิ้งปอง เว้ย โอเคนะ
อืม
ไม่เร็วเลย อืมอ๋อคราวนี้อันนี้เขาเรียกว่าขนม
เม็ดขนุนมันม่วง
รส เม็ดขนุนมันม่วง อืม แล้วอย่างเจ้าข้างๆล่ะ
เม็ดขนุนเผือก
อ๋อ เม็ดขนุนเผือก
ใช่ ลองชิม
ชิม
อืม
อันนี้ก็อร่อย จะมีความ
ใช่
โอ้ก็หวานเนาะหวานเบาๆ
ก็หวาน
แล้วก็มีกลิ่นเผือกเบาๆอืม
อืม ใช่ อันนี้จะเป็นเม็ดขนุนถั่วแบบดั้งเดิม แล้วแต่ละก็มีฝอยทอง ทองหยอดเนี่ยเห็นปะอืม
อืม ฮะ ชิมหมดเลย
เมื่อกี้เราทำทองหยิบ
ครับ อันนี้ชิมทองหยอด
ลองชิม
เอ้ยอะไรทองฝอยทอง
เทาะอ่าฝอยทอง
อืม อืม
หวานไหม
อร่อยหวานกำลังดีหวานกำลังดี
แต่ไม่หวานมากอ่า
หวานกำลังดี
เหม็นคาวไหม
ไม่มีนะ ไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยอะ
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่า พอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะพาผมและคุณผู้ชมไปที่ไหนดีครับพี่
ใช่ ไปหาป้ามะลิ
อ๋อโอเค
อ่าไปคุยกับต้นตำรับขนมพวกนี้เลย
เขาเป็นคนเริ่มทำที่แห่งนี้เลยเหรอพี่
ใช่ใช่
อุ้ยตายแล้วได้เจอ original อ่ะตายแล้วพี่ไป
ใครๆก็อยากเจอป้ามะลิวันนี้เราไปเลย
ผมอยากเจอป้ามะลิเหมือนกัน
อ่า
<laughs> อยากไปจีบป้ามะลิจังเลย และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเรียกว่ามหาบัณฑิตนะครับกิตติมศักดิ์เลยก็ว่าได้นะครับผมสวัสดีครับป้ามะลิครับสวัสดีครับ
ป้ามะลินะครับถือเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเรียนแห่งนี้เลยนะครับซึ่งคุณป้านะครับเขาได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ครับสาขาคหกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับในฐานะที่ท่านเองเนี่ยเป็นผู้สืบทอดต้นตำรับขนมไทยจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ โดยท่านนะครับได้มีการพัฒนาสูตรการทำขนมครับพร้อมกับการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ครับให้กับผู้คนที่สนใจและต้องการสืบสานความเป็นไทยทั้งบุคคลทั่วไปและก็นักเรียนรวมไปถึงนักศึกษานะครับทำให้ขนมไทยป้ามะลิเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้นั่นเองครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าคนที่อยากจะติดตามล่ะครับคนที่อยากจะเรียกว่ามาทำขนมไทยกับทางป้ามะลิเนี่ยนะครับผมที่จะมาที่เกาะเรียนแห่งนี้เขาสามารถติดตามได้ที่แห่งไหนบ้างคือเขารู้แหละว่าเกาะเรียนนะ
มี มีเพจมีเพจขนมไทยป้ามะลิเกาะเรียนอยุธยา
ครับ เออ
ก็จะไปติดตามดูในเพจได้
ได้ครับ
ก็จะมีแอดมินเพจคอยอัปเดตข้อมูล
อืม
อยู่ตลอดค่ะ
ที่แห่งนี้นะถ้าเกิดว่าเรียกว่าจะมาเรียกว่ามาทำขนมหรือว่าเรียกว่ามาศึกษาก็สามารถมาที่ชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเรียนได้เช่นกันนะฮะขอบคุณด้วยกันครับป้ามะลิขอบคุณครับ
ชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเรียนมีแหล่งเรียนรู้มากมายเลยนะครับและที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอัจฉริยะเกาะเรียนแห่งนี้นะครับเขามีแปลงปลูกผักปลอดสารพิษนะครับที่เปิดให้เข้าชมและศึกษาการปลูกผักไฮโดรโปนิกให้ปลอดภัยด้วยครับและได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ด้วยนะครับ
นี่ไงพี่เล็ก
พี่เล็กสวัสดีครับ
พี่เล็กสวัสดีค่ะ
ฮะ
วันนี้พาน้องเต้ยมาด
ครับ ได้
ู
ครับ
ผักไฮโดรโปนิกของของพี่เล็ก
ฮะ
จ้ะ
ว่าวันนี้มีการปลูกมีการ ดูแลยังไง
แต่ก่อนมีคนดูแลแต่เดี๋ยวนี้พี่ขึ้นไปดูแลเอง
อ่า
ทั้งการเพาะปลูกการ
เออ
เพาะเมล็ดแล้วก็ เอาขึ้นมาไว้พักไว้แล้วก็ลงแช่
อืม ครับ
ในน้ำปุ๋ย
อืม
ครบสิบห้าวันก็ แยกออกมาลงที่รางพัก
ครับ
แล้วก็
อืม
ค่อยย้ายลงมาที่รางข้างล่าง
อ่ะ
แต่
อืม
งั้นเราเราไปดูเลยดีกว่า
ก่อนทำเป็นห้องปิด
ครับ
อืม
แต่การค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟ
ค่าไฟ
อ่ะ
มันเยอะเกินไป
ก็เลยต้องเป็นระบบเปิดหมดเลยนะ
พี่ พี่ก็เลย เอามาที่ระบบเปิด
ได้ครับ
อืม
เพื่อลดต้นทุนในการ
อ๋อก็จริง
ใช่
ก็จริง
ก็ลดได้เยอะมาก
โดยเขาจะมีทั้งหมดสามโซนด้วยกันนะครับโซนแรกนะฮะก็จะเป็นแปลงปลูกผักใบสำหรับกินสดหรือสกัดเป็นน้ำผักครับที่กำลังได้รับความนิยมในบ้านเราเลยนะฮะก็อย่างเช่น kale green oak และ baby cos นั่นเองนะฮะ ส่วนโซนที่สองนะครับเขาก็จะมีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับแล้วก็ต้นอ่อนข้าวสาลีซึ่งเขาเนี่ยก็มีการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการนำไปทำเป็นผักผงโรยข้าวด้วยนะครับ และโซนที่สามโซนนี้นะครับเขาก็จะปลูกผักที่ต้องควบคุมอุณหภูมิเป็นพิเศษครับเพราะต้องเปิดแอร์ให้ผักด้วยนะฮะสำหรับผักที่ผมเห็นแล้วอยากจะชิมเลยเนี่ยนะครับโอ้โหคือผักใบนี้เลยนะฮะแหมดูแล้วน่าชิมมากเจ้าผักเกล็ดหิมะเนี่ยนะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่า Crystal Ice Plant เนี่ยนะฮะเขาบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยนะครับทานง่ายมากๆกรอบนะครับฉ่ำๆโอ้โหใครที่ไม่ชอบทานผักเต้ยบอกเลยนะครับคนไม่ทานผักอย่างเต้ยนี่ทานได้สบายมากเลยครับ
ครับเราต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผู้ใหญ่หนูเนี่ยก็พาพวกเราเนี่ยมาอยู่หน้าโต๊ะแห่งนี้
อืม
ต้องบอกว่ามาชิมเป็นจุดที่สำคัญที่สุด วันนี้เราจะได้ชิมอะไรทานอะไรครับพี่
วันนี้เราจะแกง
ครับ
เหงาหงอด
แงง
ให้
อะไร
น้องเต้ยได้ชิม
ขออีกทีหนึ่ง
เหงาหงอด
เหงา หงอด
แกงเหงาหงอด
ใช่
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มันคืออะไรพี่ต้องทำตอนเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าแกงเหงาเหงาอย่างนี้
แกงอ่ะ
อืมไม่
กินแกงเหงาหงอดแล้วเราจะไม่หงอยเหงาอ่า
เอ้ ยเออยังไงยังไง
ก็คือ ที่มาของแกงเหงาหงอด
ครับ
ของเราก็คืออ่าชุมชนบ้านก่อนเรียนเราได้เข้าประกวดหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฮะ อ๋อ ครับ
ก็คือชุมชนเราได้ส่งแกงเหงาหงอดไปที่จังหวัดและจังหวัดได้คัดเลือกไป
ฮะ
ยังกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงวัฒนธรรมก็เลือกแกงเหงาหงอดตัวนี้เพราะว่าเป็นแกงที่มันกำลังจะหายไป
ครับ อ๋อ
ก็คือแกงตัวนี้เรามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คือเราได้รับอิทธิพลจากชาวโปรตุเกส
ครับ
ก็คือเราจะมีการต้มน้ำซุป
อืม
ของโปรตุเกสจะเป็นน้ำซุปบูยาเบส แต่ของเรานี่ก็คือตามยุคตามสมัย
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำซุป
อ่านะ ครับ
ของเรา
อืมอืม
อ่ะ แกงนี้ก็จะประกอบด้วยอ่าสมุนไพรที่อยู่ในพื้นพื้นบ้านของเราก็คือหอมกระเทียม
นะ อ่าหอมแดงพริก
ข่ากระชายพริกแดงกะปิ
อืม
แล้วก็น้ำมะกรูด แล้วก็เป็นผัก
ครับ
ผักตัวนี้จะเป็นแตงโมอ่อน แล้วก็อ่า
อ้าวเหรอ เขาจะว่าแตงกวา
ใช่ แล้วก็ใส่ด้วยปลาปลาตัวนี้วันนี้เราใช้ปลากด
<laughs> เฮ้ย
ปลานี่ก็คือเป็นปลาแม่น้ำที่หาได้ริมคลองบ้านเรา
อ๋อครับ
คือวัตถุดิบทั้งอย่างหาได้ในพื้นที่เรา
พี่ครับเราคุยกันมาตั้งนานเรายังไม่ได้แนะนำแม่ครัวเลยครับ <laughs> แม่ครัวครับเดี๋ยวผมต้องถามชื่อก่อนแม่ครัวผมจะเรียกว่าอะไรจะได้เรียกถูก
อ่า
เขาเรียกกันป้าวัดเนี่ย
ป้าวัดโอเคได้ครับป้าวัดครับขั้นตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับป้าวัด
ประวัติ
กรองกรองพริกแกง
กอมพริก
อ๋อโอเคโอเค
พริกแกง ก็คือแกง
พริกแกงนี่ต้องกรอง
แกงเหงาหงอดคือน้ำพริกเราต้องกรองก่อน
ฮะ อ๋อครับ
แล้วใช้แต่น้ำลงไปผสมทำน้ำซุป
อ๋อได้ครับ
อ่า
นี่เรากรองเสร็จแล้วเราก็
อันนี้กองเสร็จแล้ว
เทลงไปต้มเลยต้มน้ำ
โอ้โห
อันนี้เราก็ปรุงด้วยเกลือ
เกลือ
เออ
ประมาณช้อนชา
ปลา แล้วก็จะใส่ผัก ผักตัวนี้เราก็จะต้มให้เปื่อยให้น้ำน้ำหวานมันออกมาก่อน
อันเนี้ยดูไกลๆดูเหมือนแตงกวาแต่
แตงโมอ่อน
แตงโมอ่อน
จริงๆไม่ใช่แตงกวามันคือ
แตงโมอ่อน
แตงโม
แตงโมอ่อนนะฮะ
แตงโมอ่อนน้ำเต้าอ่อน ตามความชอบของเราเลยบางคนอาจจะใช้แฟงหรือมะละกอก็ได้
ครับ อืม อ๋อโอเคก็ดึงความหวานมาใช้ได้เหมือนกัน
อืม จะ
อืมและนี่ก็คือขั้นตอนการใส่เนื้อปลานั่นเอ
อันนี้คือ ปลากดอันนี้จะเป็นปลากดคือสมัยโบราณเขาจะใช้ปลาสังกวาแต่หน้านี้บ้านเรามันหาไม่ค่อยได้ปลาสังกวาก็เลยใช้ปลากดปลาที่ไม่มีเกล็ด
ง ฮะ
ปลาคล้าวปลาคังปลาน้ำเงินอะไรได้หมด
อืม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
พอเปื่อยแล้วเราถึงจะใส่
อ๋อเอานี่ก่อนอันนี้คืออะไรอะครับ
ส้มมะขามค่ะ
อู้อ๋อใส่ความเปรี้ยว
ใส่ความเปรี้ยว
อื ม
สองช้อน
เอาใบโหระพาใส่เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวปลา
โอ้ยโทษครับ อ๋อ
อ่าพอใส่ใบโหระพาทีนี้ กลิ่นรสชาติก็
มันก็จะเริ่มนะนัวๆละอืมอืมอืม
เปลี่ยนไปอีก
ได้แน่นอนนะคนชิมอ่ะ
เราต้องทำแบบวายพี่ ดูดม อมกลืน <laughs> ดูก่อนแล้วก็ดม
ดูต้ม
อืมอ่ะชนสักทีหนึ่ง
อ่า
อ่ะมาขอชิมน้ำก่อนนะ
อ
อืมื
ม
อืม กลิ่นมันก็กลิ่นกลิ่นแบบ แรงๆฉุนๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึก
กลิ่น สมุนไพร
อ่าอ่าอ่าเป็นกลิ่นสมุนไพร
อืม ได้กลิ่นโหระพาไหมโหระพาจะไปดับกลิ่นคาวปลา
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขอชิมแตงโมก่อนแตงโมอ่อน
อืม อ่า
โอ้โหร้อนเลยล่ะอืม
อย่ากินอย่างผู้ใหญ่เมื่อกี้นะ
<laughs> อืม เกือบไปละ
<laughs> ปากพองเลย
อืม
ไม่กล้ากินเลยเข็ดเลย
เดี๋ยวเพิ่งกินเลยครับ <laughs> ร้อนจริง ก็เรียกว่าได้ความหวานมาจากตัวแตงโมอ่อนด้วยนั่นเองอะนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ตัวปลา
จะปลา
นะครับ
ปลาจะหวานหวานออกหวาน
โอ้ยปลาเหมือนละลายอ่ะพี่
อืม
ปลาเหมือนละลายเลยนิ่มอร่อย
ปลาอร่อยนะปลาปลาสด
แล้ว แทบไม่ได้รู้สึกถึงความคาวในปลาเลยครับทุกอ่ย่างนี่ถือว่าดีมากๆไม่ได้อะไรนะไม่ได้พูดเกินตัวเพราะว่านี่คือการกินครั้งแรกของเต้ยส่วนตัวเต้ยถือว่าโอเคมากๆเลยถ้าจะเบิ้ลไม่ว่ากันใช่ไหมครับ
ใช อืม โอเค ใช่อะได้ค่ะได้ <laughs> เออ
<laughs> ได้ครับ <laughs> ใช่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 วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใหญ่หนูนะครับที่วันนี้ใจดีเนี่ยนะครับพาผมแล้วก็คุณผู้ชมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะฮะมาสัมผัสบรรยากาศแบบอยุธยาเรียวๆแบบนี้นะครับยังไงถ้ามีโอกาสหน้าก็ขอรบกวนวันนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับแกงอร่อยมากเลยขอบคุณมากชนทีหนึ่ง
อืม ใช่ อืม อ่า
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับผู้ใหญ่หนูครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับครบทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกนะครับที่สำคัญพิธีกรอิ่มด้วยนะฮะและคุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถที่จะมาเที่ยวชม ชุมชนคุณธรรมแบบนี้ได้นะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงที่สำคัญนะครับเขามีสินค้าซีพอตเยอะแยะมากมายให้พวกเราได้ติดตามด้วยนะครับยังไงก็ขับรถมาใกล้ๆครับแค่ชั่วโมงเศษๆเองนะฮะและต้องบอกก่อนนะครับว่ารายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนนะครับต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาถ่ายทำสถานที่ดีๆแบบนี้ครั้งหน้าจะไปที่ไหนรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้เต้ยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม